สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปทำบุญ
ไปทำบุญที่
วัดป่าสันติธรรมครับ
โอ้โห คนขับอยากมีส่วนร่วม
แน่นอน
<laughs> คนขับอยากมีส่วนร่วมนะ เพราะว่าเห็นแต่หัวไหล่
หน้าก็มี
เห็นหน้ามากไม่ได้ เดี๋ยวรถจะชนเอา <laughs> ตอนนี้ ข้ามสะพานจากเมืองนิวพอร์ตนิวไปสู่ที่เมืองคารอตนะฮะ และเส้นทางสะพานของผมทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็น shipyard หรือเป็นที่ต่อเรือ ไม่ว่าจะเป็นเรือส่งสินค้า เรือ การทหารนะครับเขาจะต่อนี่ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำก็ต่อนี่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเรือดำน้ำประเทศไทยต่อที่นี่หรือเปล่านะ <laughs> น่าจะ โอเค แต่ว่า เส้นทางข้ามแม่น้ำของเราเนี่ย เป็นแม่น้ำเจมส์ซึ่งเป็นแม่น้ำที่เข้ามาจาก ทะเลนะเขาเรียกว่าปากอ่าวก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรน่าจะประมาณ 2 ไมล์ได้ครับทางซ้ายทางขวามือของผมเนี่ย เป็นเมืองนิวพอร์ตนิวที่เราข้ามมาเมื่อกี้ และที่สำคัญครับ ตรงนี้ มีสะพานเปิดด้วย เป็นสะพานเปิดแบบสะพานเหล็กบ้านเรา เอ้ยไม่ใช่สิต้องเป็นสะพานพุทธบ้านเราเป็นยกขึ้นนะเป็นยกขึ้น ให้สำหรับเรือส่งสินค้าเนี่ย ขนส่งได้ง่ายขึ้นครับจะไม่ใช่สะพานลอดใต้นะ ที่นี่จะมีสะพานแบบสองสะพานก็คือเป็นสะพานลอดลงไปข้างใต้ กับสะพานแบบเปิดขึ้นเหมือนบ้านเราเลยครับ ตอนนี้ บรรยากาศเป็นไงบ้างทุกคน
งามครับสุดยอดเลยดีมาก
มาดูกันว่า วัดที่ไทยเนี่ยกับวัดที่อเมริกาเนี่ย จะแตกต่างกันอย่างไรนะ จะมีรั้วเหมือนที่ ไทยหรือเปล่า
สร้างรั้วใหญ่อลังการเหมือนไทยไหม <laughs> เดี๋ยวว่าแต่วัดเอ้ยบ้านที่นี่ไม่มีรั้วยังแปลกใจ <laughs> มีวัดป่าป่าจริงๆนะครับเนี่ยดูเลยด้านข้างเนี่ยป่าแบบ ถ้าวัดบ้านเราไปวัดป่าก็คือต้องขึ้นเขาครับ <laughs> แต่อันนี้ทางสี่เลนเลี้ยวมาปั๊บเป็นป่าทันที
และตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่วัดป่าสันติธรรมแล้วนะครับ ขออภัยสักนิดนึงผมพูดผิดเมื่อกี้เป็น คาร์ลอเป็นอันนี้เป็นคาร์ลอตันนะฮะ
ทำอาหารมาถวายเนี่ยเพราะพระมีสามรูปเราจะทำเป็นชุดไว้เลย เพราะทำเป็นชุด ถวาย เป็นชุดละองค์ละองค์ พอเวลาพระท่านนำไปฉันนะช่วงนี้เป็นช่วงยิ่งช่วงโควิด ที่ผ่านมาพระเขาไม่ได้มาฉันร่วมกัน พอเราจัดเป็นชุดปั๊บท่านก็จะ รับ เขาเรียกรับการถวายเสร็จแล้วท่านก็จะนำไปฉันแบบ องค์ใครองค์ท่านไปเลยนะ
ฉันห้องใครห้องมัน
ห้องใครห้องมัน
บางทีก็ฉันอยู่นี่แหละ บางทีก็เอาไปที่โน่น
เพราะฉะนั้นเราก็เลย ใช้วิธีการจัดเป็นชุดเป็นชุดเพราะอำนวยความสะดวก
ข้างหลังของเราเป็นอะไรครับคุณพ่อ
โอ้ข้างหลังเราด้าน หลังป้ายไปนี่หลังแรกนี่จะเป็นศูนย์ข้อมูลของวัด
นะครับ
ก็คือมีห้องน้ำแล้วก็มี กองอำนวยการเราเรียกบ้านเราก็เรียกว่ากองอำนวยการแล้วก็ต่อเชื่อมไปกับอุโบสถ นั่นจะเป็นอุโบสถซึ่งจะต่างกับบ้านเราที่อุโบสถต้องตั้งแยกต่างหากแล้วก็กุฏิต่างหากศาลาต่างหากกองอำนวยการต่างหากแต่นี้ เขาจะเชื่อมลักษณะว่าเป็นเนื้อเดียวกันเลย เนื้อเดียวกันเลย ซึ่งที่นี่จะต่างกับบ้านเราตรงที่ว่า
อืม
ถึงแม้จะมีพระพุทธรูปหรือว่ามีสิ่งก่อสร้างอื่นๆนะครับ ไม่สามารถทำได้ตามอำเภอใจทุกอย่างจะต้องไป เขาเรียกว่าต้องไปขออนุญาตจากทางเมือง หรือว่าทางการ
อ่า
อนุญาตเท่านั้นมันก็จะกลายเป็นว่า ป่าเนี่ยถามวัดเนี่ยที่นี่เป็นตั้งหลายหลายหลายสิบไร่ แต่ให้ใช้พื้นที่จริงๆแค่ไร่เศษๆแค่นั้นเองที่เหลือก็คือรักษาสภาพ
อืม รักษาสภาพป่าไว้
ธรรมชาติไปหมด เราจะสังเกตว่านี่เห็นไหม พื้นข้างล่าง มอสขึ้นมาเป็นผืนสีเขียวอย่างกับปูพรมไว้เลย ซึ่งเราก็รู้แล้วในหลักทางวิทยาศาสตร์ที่ใดถ้ามีความชื้นแล้วก็มีมอสขึ้นเนี่ยจะบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ของอากาศ ออกซิเจนถือว่า 100% อ่ะพูดง่ายๆออกซิเจน 100% เลย แต่ถ้ามีสารพิษขึ้นมาปะปนเช่นเป็นควันพิษหรือว่าควันรถอะไรเข้ามาเนี่ยพวกไอ สารพิษเข้ามาเนี่ยพวกมอสเขาจะตายหรือไม่เจริญงอกงามแต่ที่นี่ที่เจริญงอกงามแสดงว่าอากาศที่นี่จะบริสุทธิ์มาก อากาศจะบริสุทธิ์มาก
บริสุทธิ์นะ
แล้วก็สังเกตดู เขาจะพยายามสร้างอะไรทุกอย่างที่เป็น ได้มาจากธรรมชาติอย่างแท้จริงอย่างสะพานมันก็เป็นสะพานไม้ นะ เป็นสะพานไม้
นะ
ฟองน้ำเหล่านี้ไม่สามารถที่จะมาทำฝายทำเช็คแดมทำอะไรกั้นไว้ไม่มีสิทธิ์นะครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่า เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าเป็น
ปล่อยเป็นธรรมชาติเลย
แลนเวทก็คือเป็นร่องน้ำนะแลนเวทก็คือเป็นร่องน้ำ
ร่องน้ำ ถ้าดูตามพื้นที่แล้วตรงนี้น่าจะเป็นป่าเขาเรียกเหมือนเป็นป่าต้นน้ำอะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำสะพานข้ามเพื่อที่ไปอย่างหนึ่งเพราะเราถมไม่ได้ตรงเนี้ย แต่มันเป็นธรรมชาติตรงที่เป็นสะพาน ข้ามแล้วเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมสะพานอีกทีหนึ่งทำให้ดูเป็นธรรมชาติสงบหลายคนก็ ใช้ตรงนี้เป็นที่เดินจงกรมเนาะคุณพ่อ
เวลาเข้ามาปฏิบัติธรรมก็แน่นอนเป็นที่เดินจงกรมบ้างเป็นที่ปฏิบัติธรรมสมาธิอะไรแบบตามธรรมชาติ
นี่ตรงนี้เรามาดูกันนะครับตอนนี้จะเป็น รูปเก่าๆที่เริ่มตั้งแต่เริ่มสร้างวัด ว่าเมื่อกี้ที่คุณพ่อบอกว่าตรงนี้เนาะ
ตรงที่หลวงพ่อขาว
ที่เป็นกองอำนวยการเก่าหลวงพ่อขาว
เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมดั้งเดิม
ครับนี่ ระฆังยังใหม่อยู่เลยตอนนั้น ระฆังยังใหม่อยู่เลยไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูพระประธานข้างในแล้วกันพ่ออำนวยการมาก่อนที่จะเข้าเมื่อกี้เรียกพ่อเรียกว่าอะไรนะ
อุโบสถ
อุโบสถ
หรือโบสถ์บ้านเราอะบ้านเราเรียกโบสถ์ภาษาอังกฤษ
โบสถ์ ตอนแรกว่าจะเรียกโบสถ์นั่นแหละนี่อุโบสถ ครับตรงนี้ช่วงนี้เขายังไม่ทำกิจกรรมข้างในเพราะว่าเป็นช่วงโควิดเราจะทำกิจกรรมข้างนอกอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็น วันพระวันเข้าพรรษาออกพรรษาข้างนอกหมดเลยนะ ลองดูพระประธานตรงนี้เป็นพระประธานอุโบสถ
อุโบสถที่นี่จะต่างกับบ้านเรานะฮะอุโบสถที่นี่ต้องทำกิจกรรมได้หลากหลาย ถ้าบ้านเราส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นที่กิจกรรมทางสงฆ์เป็นหลัก เช่นการ ลงอุโบสถ อุโบสถศีลหรือทำวัดสวดมนต์หรือว่าการอุปสมบทพระเณรอะไรเงี้ยแต่ที่นี่คือทำกิจกรรมทั้งร่วมทำบุญทำกุศลกิจกรรมเหมือนเป็นศาลาไปด้วย
ใช่
นอกจากเป็นกิจกรรมทางสงฆ์แล้วก็เป็นศาลารวมญาติโยมไปด้วยคือพูดง่ายๆว่าอเนกประสงค์นะครับเป็นอุโบสถที่อเนกประสงค์ อุโบสถที่อเนกประสงค์
เป็นไงบ้างไปวัดมา
ยอด สดชื่นได้ธรรมะ ดอยบรรยากาศอ่ะดอยอินทนนท์ยังไงอย่างนั้นเลยบ้านเราอ่ะ
โอ้โห
มันดอยอินทนนท์เลย
สุดยอด
เขาเรียกว่า
พี่ด้านบอกอิ่มบุญนนท์เนี่ยอิ่มท้อง
อันนี้อิ่มทั้งสองอย่าง
เขาเรียกว่าไปวัดป่า ได้ธรรมชาติของป่าเขาลำเนาไพร ได้ธรรมะจาก พระสงฆ์องค์เจ้าและที่สำคัญเราก็ได้อิ่มบุญอิ่มกุศลอิ่มท้องกันไปทั่วหน้าเลยครับท่านเอ๋
ขอบคุณกุ๊กใหญ่นะคะวันนี้
ยโมทนาบุญด้วยนะ
กุ๊กใหญ่ที่ทำอาหารให้เราอิ่มอร่อย
<laughs> โอ้วันนี้ได้เชฟทำอาหารอย่างดี ไงก็วันนี้ครับฝากช่อง Kunchon Family Channel ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
แชร์ด้วยเด้อสิบอกให้
แชร์น้ำเด้อ
บ๊ายบาย
แชร์น้ำเด้อแชร์น้ำเด้อ